สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย เมื่อกี้ไม่ได้ เข้าไปไลฟ์กับพี่สนแล้วก็อาจารย์บิ๊กนะครับพอดีติดธุระนะพอดีวันนี้ลูกไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลย ไม่สามารถไปไลฟ์กับอาจารย์บิ๊กแล้วก็พี่สนได้นะครับ แต่ก็อยากจะมาอัปเดตข้อมูลมาพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นิดนึงนะเกี่ยวกับตัว T-Arrow Capital นะครับ ซึ่งผมคิดว่าปัญหาของตัว T-Arrow Capital ที่เจออยู่ตอนนี้เนี่ย อาจจะเชื่อมโยงต่อไปนะทำให้มีการเทขายคอยที่เขาลงทุนอยู่ที่เขาถือไว้อยู่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขานั้นโดน liquidate นะซึ่งปัญหาของตัว T-Arrow Capital นั้นเนี่ยก็สืบเนื่องนะจริงๆก็เป็นตัวปัญหาที่สืบเนื่องนะมาจากนั่นแหละตั้งแต่ตอนที่ตัว Terra มีปัญหานะครับตัว UST ล่มสลายนะ แล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงตัวเซลเซียสนะ ทำให้สภาพมีปัญหาเรื่องของ ตัวสภาพคล่องนะครับต้องมีการมีวันนะครับที่มีการ redeem นะตัว Stake ETH นะครับตัว Stake Ethereum นั้นเนี่ย เป็นตัว Ethereum นะทำให้สภาพคล่องไม่มีนะครับทำให้ตัว Stake ETH นั้นหลุด peg นะแทนที่1 Stake Ethereum จะเท่ากับ1 Ethereum นะแต่ก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับ ทำให้มีปัญหาสืบเนื่องกันมานะครับแล้วก็ จนเป็นปัญหากับตัวเซลเซียสด้วยจนต้องทำให้ปิดนะการถอนออกนะครับการถอนออกแต่ยังฝากเข้าไปเข้าใจว่าฝากเข้าไปได้นะแต่ถอนออกไม่ได้นะครับแต่คงจะไม่มีใครที่จะฝากเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่มีคอยตัวไหนก็แล้วแต่นะที่อยู่ใน CeFi นะครับ CeFi หลักๆเลยตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัว BlockFi กับตัว Nexo นะที่ผมคิดว่า น่าจะยังเปิดให้ใช้งานอยู่นะโดยเฉพาะตัว Nexo นั้นเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนหลายๆคนอาจจะยังมีเหรียญไว้อยู่ที่ตรงนั้นอยู่นะครับ ผมเองแนะนำนะว่าให้รีบถอนออกมานะครับแล้วก็มาเก็บไว้ใน wallet ของเราดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ผลกระทบนี้เนี่ยมันจะสืบเนื่องนะมันจะต่อเนื่องมาถึงตัว Nexo หรือตัว CeFi ตัวอื่นๆหรือเปล่านะรวมทั้งตัว DeFi ด้วยนะตัวแพลตฟอร์ม DeFi ต่างๆด้วยนะครับที่อาจจะทำให้มีผลกระทบสืบเนื่องนะเป็นลูกโซ่ต่อกันมานะทำให้ถึงเวลานั้นเนี่ยเราอาจจะเอาคอยออกไป ถอนออกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วอาจจะสายเกินไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเก็บไว้ใน wallet นั้นผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดนะแม้กระทั่งเก็บไว้ใน Exchange เนี่ยอย่าง Binance หรือ Exchange อื่นๆเนี่ยก็ อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นักนะครับตอนนี้เก็บไว้ในตัว wallet ของเรานั้นน่าจะดีที่สุดนะครับทีนี้ลองมาดูกันหน่อยนะครับว่า ตัว T-Arrow Capital เนี่ยตอนนี้เนี่ย ถือนะครับถือ ตัว ลงทุนกับโปรเจกต์ตัวไหนอยู่บ้างนะหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีตัว AVAX เนี่ยนะครับ Aave นะแล้วก็ตัว d l a b i s นะ Starware นะครับ Terra Luna Axie Infinity นะครับจริงๆก็มีมากกว่านั้นนะครับมีเนี่ยตาม รูปที่เห็นเลยนะมี Avalanche Bitcoin นะ Bitcoin ผมเข้าใจว่าถือ Bitcoin อยู่ด้วยนะแล้วก็ เขาแปลงนะครับเป็นตัว wrap Bitcoin แล้วไปฝากใน DeFi ไว้ด้วยนะเข้าใจว่า ตอนนี้เนี่ย ค่าตัวที่จะโดน liquidate เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 นะถ้าราคา Bitcoin ตกลงมาที่ประมาณ 13,000 นั้นเนี่ยก็จะถูกบังคับขายตัว wrap Bitcoin อัตโนมัตินะครับสำหรับตัว T-Arrow นะแล้วก็มีตัวอื่นๆนะมีตัว Ethereum มีตัว Kusama Mina Near Polkadot Solana Terra นะครับ Aave Adana นะ Adana ก็เป็นอีกหนึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งตัว DeFi ที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Cardano นะครับตัว Balancer นะ ก็มีหลายตัวแต่ไม่มีตัว ADA นะในนี้ไม่มีตัว ADA นะครับสำหรับตัว T Arrow Capital ที่ถือไว้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า coin ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีแนวโน้มค่อนข้างสูงนะที่ทาง T Arrow อาจจะต้องขายนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้ล็อกไว้ไม่ได้เอาไปล็อกไว้ ใน pool ไหนที่หนึ่งนะหรือใน DeFi ตัวใดตัวหนึ่งนั้นเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นขายเพื่อที่จะ เติมนะสภาพคล่องเข้าไปนะในแพลตฟอร์มต่างๆนะที่มีการล็อกตัว ETH หรือว่าตัว Bitcoin อะไรไว้เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ถูก liquidate นะก็เป็นได้นะครับดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ coin ต่างๆเหล่านี้ จะราคามีความเป็นไปได้ที่จะย่อต่ำลงไปอีกนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เศรษฐกิจภาพใหญ่ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ยังมาเจอปัญหาในโลกของคริปโตด้วยกันเองด้วยเหมือนกันเนี่ยยิ่งจะทำให้สถานการณ์ coin ต่างๆเหล่านี้ที่ Arrow Capital เนี่ยถือไว้เนี่ยอาจจะย่อต่ำลงไปอีกนะครับ โอเคนั่นก็เป็นสัญญาณเตือนนะที่อยากจะเอามาโชว์ให้เพื่อนเห็นนะ จริงๆมีข้อมูลอีกหลายอย่างนะครับที่พูดถึงตัว T-Arrow นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะไปนั่งอ่านนะแล้วก็มาสรุปลองมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ทางซูเองเนี่ยที่เป็น founder นะของ T-Arrow เนี่ย เป็น co-founder เนี่ยก็ยังไม่ได้มีทวิตอะไรออกมานะทวิตล่าสุดนะครับก็เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะ we are in process of communicating with relevant party and fully commit to working this out นะก็กำลังจะทำงานตรงนี้อยู่นะแต่ว่ายังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับว่าจะมีการแก้ปัญหาอะไรยังไงนะ อันนี้ก็เป็น red flag อีกอย่างหนึ่งนะผมเองเนี่ย มีตั้งกระทู้ถามเพื่อนๆนะในเพจเหมือนกันนะว่าคิดยังไงบ้าง คิดว่ามีเงื่อนไขไหนบ้างที่จะทำให้โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยล่มและเหรียญเหรียญนั้นเนี่ยกลายเป็นศูนย์นะก็ มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็น ที่เป็นประโยชน์นะผมว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็ลองเข้าไปอ่านกันดูนะเพื่อนๆคนไหนที่ มีแสดงความคิดเห็นอะไรมาก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะจะได้เป็นประโยชน์ ให้กับคนอื่นๆด้วยนะว่าจะมีวิธีดูยังไงนะบางท่านก็บอกว่า Trust and Security นะความเชื่อมั่นแล้วก็ความปลอดภัยของโปรเจกต์อันนั้นจะเป็นหมายถึงของโปรเจกต์นั้นๆนะ บางคนก็บอกว่าเมื่อ Bitcoin ถูกแฮ็กได้นะ ตัว Bitcoin ของมันเองเนี่ยไม่น่าจะถูกแฮ็กได้นะตัว Bitcoin ของตัวมันเองเนี่ยแต่ว่า Bitcoin ที่ถูกเก็บไว้ใน Wallet นะครับอันนั้นอาจจะถูกแฮ็กได้นะอาจจะเกิดจากการที่คนที่ถือ Bitcoin อยู่ใน Wallet ไม่ว่าจะเป็น Hardware Wallet หรือว่า Mobile Wallet เนี่ย อาจจะมีการ เก็บรักษารหัส ต่างๆหรือว่า seed word ต่างๆอย่างไม่ปลอดภัยนะครับอันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ถูกแฮ็กได้นะแต่ว่าตัว Bitcoin เองมันจะถูกแฮ็กออกจาก chain ของ Bitcoin เองเลยได้ไหมอันนั้นผมคิดว่าไม่ได้นะผมคิดว่ายากนะไม่ได้นะครับCEO ทำตัวไม่โปร่งใสและมีแนวโน้มทิ้งโปรเจกต์นะอันนี้ก็ใช่นะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ตั้งแต่ตัว Terra นะมาจนถึงตัว T-Arrow Capital เนี่ย CEO หรือว่า Co-founder เองเนี่ยผู้ก่อตั้งเนี่ยดูทำตัวไม่น่าโปร่งใสนะถึงเวลามีปัญหาก็ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะครับ การอัปเดตไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะว่าจะทำยังไงนะบางท่านบอกว่าช่วง bear market นะครับใช่เพราะว่าช่วง bear market เนี่ยเป็นช่วงที่ ราคาของ coin ต่างๆนั้นย่อต่ำลงมานะครับดังนั้นเนี่ยโปรเจกต์ไหนนะที่มี fundamental ที่ไม่ดีนะครับมี ตัว venture มีนักลงทุนที่ไม่เยอะพอเนี่ยถึงเวลา bear market มาเนี่ยโปรเจกต์ก็ไม่มีเงินนะขาดเงินนะครับแล้วก็ อาจจะไปต่อไม่ได้นะเรียกว่าอยู่รอดไม่ได้นะในช่วง bear market นะครับเราจะสังเกตว่าในช่วงปี 2000 ช่วง bear market ปี 2018 19 นะแล้วก็ปี 2014 นะครับหลังจาก bear market ช่วงนั้นเนี่ยมีโปรเจกต์หลายๆตัวนะครับตัวเอาคอยหลายตัวที่ล้มหายตายจากนะแล้วก็ไม่สามารถอยู่รอดผ่าน bear market นั้นได้นะ บางคนบอกว่าความไม่โปร่งใสนะ เขาตั้งใจมา rug pull ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็มีนะมีโปรเจกต์เอาคอยบางตัวนะครับที่เรียกว่าหลอกเอาเงิน นักลงทุนนะครับพอได้เงินนั้นเนี่ยก็ชิ่งหนีหายนะพฤติกรรม คนทำเหรียญนะ stablecoin หลุด peg แบบ Luna ใช่อันนี้เราเห็นเยอะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัว USDD นะตัว FUSD ของตัว Fantom ด้วยนะ คนสร้างชอบให้ ความรักอ๋อหมายถึงอันนี้น่าจะหมายถึง rug pull นะ โอเคนั่นก็เป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆนะที่เป็นประโยชน์มากเลยนะ ลองมาดูในฝั่ง Facebook บ้างนะ ในฝั่ง YouTube นะผมก็มีตั้งกระทู้ถามเหมือนกันนะครับ อย่างเพื่อนท่านนี้บอกว่าเท่าที่เห็นมีดังนี้ 1 ออกแบบ tokenomics มาไม่รัดกุมนะพอแบบเหรียญใน GameFi หรือ Algorithmic Stablecoin ที่ไม่มี reserve รองรับการเทขายที่ มากพอเมื่อโดนเทขายหนัก เหรียญหนึ่งก็ทำให้อีกเหรียญหนึ่งเฟ้อหนักจนกลายเป็นศูนย์ได้ใช่ฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เจอแล้วนะกับตัว UST ของตัว Luna นะพอ UST มีการ dump ขายเยอะนะเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งนะ reserve ไม่พอนะครับมันถึงเวลาตลาดมันย่อลงมามันก็ย่อลงมาด้วยกันหมดนะตัว reserve เองเนี่ยก็ ย่อลงมาเหมือนกันทำให้เกิดการล่มสลายนะของตัว Luna นะครับเจ้าของโปรเจกต์ rug pull นะครับ ที่ 3 เจ้าของโปรเจกต์เอาเงินไปลงทุนต่อและเสียหายเมื่อนักลงทุนมาถอนเงินคืนไม่มีเงินคืนเพียงพอทำให้ panic เทขายหนัก ตามมาจนเหรียญหมดมูลค่า ใช่ฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรากำลังเจออยู่นั่นแหละตอนนี้นะโดยเฉพาะตัวเซลเซียสนะที่เอาเงินไปลงทุนต่อนะครับแล้วก็เมื่อมีการจะ ขายมีการจะโอนออกเนี่ยก็ไม่มีสภาพคล่องเพียงพอนะครับทำให้ต้องมีการปิดนะอย่างที่เราเห็นกับตัวเซลเซียสต้องมีการปิดไม่ให้ withdraw นะครับ เพื่อนบางท่านก็บอกว่า rug pull investment scam DeFi scam นะครับ ไม่มีการใช้งานจริงไม่มี use case จริงนะ โอเคนั่นก็เป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆนะที่ แสดงความคิดเห็นมานะครับ <coughs> โอเควันนี้ผมก็คงจะมาทำคลิปคร่าวๆนะพูดถึงข้อมูลคร่าวๆกันสักนิดหนึ่งนะ ครับ ก็ส่วนถ้าอยากจะเตือนตอนนี้ก็พยายามที่จะ มีอะไรก็ อยู่ในตัว CeFi หรือแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็รีบผมคิดว่าน่าจะรีบโอนออกแล้วเอามาเก็บไว้ใน wallet ดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับโอเคสำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ